ให้เห็นนะ
ปิดไว้ก่อนนะฮะ โอเค
เลขนี้ดีมาก
ยังค่ะโอ้โห
ยังครับผม โอเค
ไม่ได้เลยจริงๆนะ มาแล้วนะคะ
โอ้เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ทายกัน
อ่ะเดี๋ยวตอนนี้ ถ่ายไทยนิดนึงตอนนี้เนี่ยวัดดวงแล้วแหละ
อ่าใช่
เราก็ไม่เห็นเหมือนกันนะเมื่อสักครู่นะไม่เห็นเหมือนกันนะคะว่าตัวเลขเขาหยิบไปได้หมายเลขอะไรนะคะ
ไม่เห็นไม่เห็น เหมือนเดิมครับเดี๋ยวจะให้ ส่งสัญญาณแล้วยกมือแล้วจะให้ไทยหรือปอเป็นคนเลือกนะแล้วตอบใครตอบถูกรับเสื้อไปเลย
รับเสื้อไปเลยนะคะ
ง่ายๆเลยทีเดียวนะครับ
อ่ะพร้อมไหมพร้อมพร้อมยัง
พร้อมยัง นับหนึ่งสองสามยกครับ
หนึ่ง สองสาม มาเลยค่ะเลือกเลยค่ะหนึ่งคนค่ะ
ไทยหรือปอเลือกเลยฮะหนึ่งคนครับ
นี้แล้วกันวันนี้
คน
ขอคนนี้แล้วกัน
อ่าตอบตอบว่า
อ่ะตอบก่อนตอบก่อนตอบก่อนหนึ่งถึง
ตอบว่าเลข
ตอบว่าเลขอะไรฮะ
เก้า
หนึ่ง
หมายเลข
สี่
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 ครับ
ครับ
สี่ถูกไหมฮะ
ไม่ถูกครับ
ยังไม่
อ่
ผม
ถูกนะจ๊ะเออ
า
ยัง
นะฮะ
อ่ะ
ไม่ถูก
นะฮะ
ต่อไปครับ
ยังไม่ถูกมากไปหรือน้อยไปคะเดี๋ยวไปนิดนึงแล้วกัน
นะฮะ
สี่นี่ น้อยไป
น้อยไป
ยังน้อยไปนะคะเอ
น้อยไปนะครับ แสดงว่าถ้าบอกงี้แสดงว่าหนึ่งถึงสามได้ตัดไปแล้ว
อ ตัดไปแล้ว
ครับเรียบร้อยเหลือห้าถึงเก้าครับ
นะ อ่ะพร้อมนะคะหนึ่งสองสาม โอ้ยโอ้ยเสียงมาก่อนเลย
เอ่อยกมือต้องมีเสียงมาด้วยนะ
เมื่อกี้เมื่อกี้ดูยากมากๆเลยนะฮะใครยกกลับเพราะว่าพรึบขึ้นมาเร็วมากครับผม
ครับ เอาอีกรอบไหม
อีกรอบหนึ่งได้ไหมฮะ
อีกรอบอ่ะหนึ่งสองสามยกครับ
เอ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 เราตัดสินจากคนนี้เลยเห็นไหมฮะ
คนไหนฮะ
คนไหนคะ
ตรงนั้น
คนไหนเอ่ย
เสื้อสีเทาคนเสื้อสีเทาเนี่ยคะ
ตรงไหนฮะ
สีอะไรครับ
นี่นี่ใช่ใช่ใช่
ขาวป่ะฮะ
คนนี้
อ๋อโอเค
อ่านั่นแหละครับผมเชิญครับ
หมายเลข
หมายเลขแปด
หมายเลขแปดครับถูกไหมฮะ
หมายเลขแปดถูกไหม
หมายเลขแปดจะถูกหรือเปล่า
คะ โอ้โหท่าดู
น้อยไปน้อยไป
น้อยไปนะฮะโอ้
โอ้
ย
ย
แสดงว่าเดี๋ยวใครยก ยกเร็วที่สุดแล้วก็ทั้งสองท่านเป็นคนเลือกคนนั้นก็รับของรางวัลเลยเพราะ
รับไปเลย
นะคะ
น้อยไปก็มีคนนี้ตัวเลขเดียว
ตอบไม่ถูกอีกนี่ก็แย่แล้วนะ
ครับผม ใจเย็นนะ
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
ต้องนับหนึ่งถึงสามนะครับผมให้ทั้งสองท่านเป็นคนนับแล้วเป็นคนเลือกดีกว่าครับเชิญครับ
ครับ หนึ่ง
สอง
สาม
โอ้โห
โอ้ โอ้โหเร็วมากเลยนะฮะ
เร็วมากเลยนะคะ เอาภาพช้าไหมคะโอ้ไม่ทันแล้ว
โหยากมากเลยอ่ะ
ลำบากใจตรงนี้ลำบากใจตรงนี้
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
คนนี้เลยคนนี้เลยเอาขอเลือกคนนี้แล้วกันส่งสายตาเหงามานานแล้วนะฮะ
ครับผม
ครับ
ผม พูดได้เลยว่าคนนั้นนะผม
ไปไหนคะ
คนไหนฮะเสื้อสีอะไรครับ
พี่นั่นแหละฮะพี่ผู้หญิงนะครับผม
พี่ผู้หญิงคนนี้นะฮะใช่ไหมเสื้อลาย
อ่า
ใช่ฮะใช่ครับ
อ่าใช่ใช่ใช่
อ่ะ เราแหละครับขึ้นมารับรางวัลเลยครับตอบว่าหมายเลขเก้าอยู่แล้วแหละครับเพราะว่ามีหมายเลขเดียวหมายเลขเดียว
โอ้ยถ้าตอบหมายเลขสิบนะจะให้กลับบ้านเลยจริง
ครับผมก็มีแค่นี้นะฮะ
อ๋อ
โอเคครับ
เลขเก้านะคะ
เฉลยครับคือเลขเก้านะฮะถ้าน้อยกว่าแปดก็คือเก้าแล้วครับโอเค
ไม่ใช่หกนะครับเพราะว่าอันนี้คำว่าซุบซิบอยู่ด้านบนแล้วก็เก้าอย่างเงี้ย
อ่าโอเคครับนะครับ
เออ
โอเคเอาเสียงปรบมือเลยคร
ครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะรับเสื้อเลยนะคะ
ับเอารับเสื้อเลยครับพร้อมลายเซ็นนะฮะของคุณไทยแล้วคุณปอ
ไม่ใช่ค่ะโอ้โห นี่จะให้ปากกาซะงั้น
อะไร ครับก่อนผมเอาปากกาคุณไทยนะครับโอเค เอาเลยครับ
เดี๋ยวให้เก็บภาพก่อนนะคะโชคดี
โชคดีแฟนคลับเยอะนะแล้วของรางวัลเรามีน้อยไงแล้วก็มีลายเซ็นก็เสื้อลายเซ็นตัวเดียวเองนะครับ
เราอยากให้ทุกคนนะจริงๆแล้วอ่ะโอ้โห
ครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราให้รางวัลอื่น